ยินดีด้วยกับชัยชนะของชาติพิชิตครับปรบมือดังๆให้หน่อยครับ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าไม่รู้ไปกินดีมีหัวใจเสือมายังไงนะฮะ
ครับ
พูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของเราเป็นไง
ก็เตรียมพร้อมมาเกือบสองเดือนครับประมาณสองเดือนเต็มครับ
อือหือ
คือตอนแรกจะจะชกห้ายกพอดีว่าป่วยเลยถอนเลยเลยมาชกรอบนี้ทีเดียวเลยครับ เลยซ้อมมาสองเดือนเต็มเลยครับ
อือหือ สองเดือนเต็มนี่ร่างกายเปรี้ยเลย
เปียครับผม
นะฮะกับคู่ชกคนนี้แม้ว่าจะเป็นมวยแทนเคยเห็นเขาชกไหมเหนือเพชรใช่ไหม
ครับ เคยเห็นครับ เขามาชกที่ที่ที่นี่ครั้งหนึ่งครับ แพ้น็อกให้ขุนศึกไปครับ
อืม
ครับ
นะฮะเจอตัวนี้คิดว่าเป็นไง
คิดว่าก็งานยากครับ ว่าเห็นเขาต่อยมาตั้งแต่ช่องเจ็ดครับ ชอบมาตั้งแต่ช่องเจ็ดแล้วครับ
โอ้
ครับ ตอนต่อยกับทองพูนเนี่ยครับ
นะฮะโอ้โหต่อยมานานเลยว่างั้นจะรู้เจอกระดูกเลยถ้างั้น
ครับ ใช่ครับ
ขึ้นไปปะทะกันจริงๆเป็นไงบ้าง
ก็หนักครับ ทั้งอาวุธหนักทุกลูกครับ พี่เขา
นะฮะ
ครับ
ผ่านเกมยกแรกไปรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าหนักใจครับว่าโดนอาวุธเขามีสะดุ้งอยู่ครับ มีแบบครับ
นะฮะ จนกระทั่งมาถึงยกสองยกสองเป็นยกที่ทางด้านของชาติพิชิตเนี่ยพลาดไปโดนอาวุธเขาล่วงลงไปฝั่งละแปดตอนนั้นรู้สึกไง
ไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไรตอนนั้น คือตอนล่วงไปแล้วผมแล้วลุกขึ้นมาผมไม่รู้ว่าโดนอะไรครับ
มันวิ่งไม่หมดเลยหรือไง
ใช่มันมืดเลยครับ
จอจอดับไปเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่รู้อะไรเลยครับ
เรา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 นึกยังไงถึงลุกขึ้นมาได้ตอนนั้นนึกอะไรอยู่
น่าจะซ้อมดีครับ เลยลุกมาได้
ลุกขึ้นมาได้
ครับถ้าซ้อมไม่ดีก็น่าจะหลับเลยครับ
นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งหมดยกสองตอนนี้สถานการณ์เป็นรองแล้ว
ครับ
ที่มุมเขาว่าไงบ้าง
ก็ต้องเดินใส่อย่างเดียวเลยครับ ต้องเสริมหัวใจสิงใส่อย่างเดียวครับ
นะพี่ฤทธิ์กระตุ้นใหญ่เลยว่าอย่างนั้นเฮ้ยต้องเดินนะเว้ย
ครับ ใช่กระตุ้นใหญ่เลยครับ ครับ
นะฮะยกสามออกมานี่ได้เรื่องเลย
ครับผมยกสามต้องบู๊อย่างเดียวเลยครับ เดินต้องเนาะเอาโบนัสให้ได้ครับ ความคิดของผมครับ
อ่าฮะ
ครับ
นะก็บทไปบทมาบทไปบทมาเห็นเขามีอาการไม่ดีแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าใจเรามาแล้วตอนนี้
คือตอนนั้นคือว่าต้องน็อกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นเขาอ่อนแอนแล้วครับ
อ่า
ยกสาม
แล้วก็เรียบร้อย
ใช่ครับผม
น็อกเขาได้จริงๆด้วย
ครับผม
โอ้โหโล่งอกไหม
โหโล่งเลยครับ ตอนนี้โล่งอกเลยครับ <laughs>
<laughs> ตอนที่ประกาศนะฮะโฆษกขึ้นมาสองคนแล้วประกาศโบนัสโอเคกูได้โบนัสแต่ว่ามันไม่ให้โบนัสธรรมดามันเป็น double โบนัสเจ็ดแสนบาทโอ้รู้สึกไง
ครับ โห มันพูดอะไรไม่ออกครับ ไม่ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะได้ขนาดนี้ครับ ไม่ได้สามแสนห้านี่ก็สำหรับผมมันก็เยอะแล้วนะครับอันนี้คูณสองคือแบบ
ใช่
ผมไม่คิดไม่ฝันนะว่าถึงจะได้ขนาดนี้ครับ
นักมวยน้อยรายมากที่ที่จะได้โบนัสถึงเจ็ดแสนบาท
ครับ ครับผม
เจ็ดแสนบาทนี่ในใจนี่คิดหรือยังว่าเอ๊ะจะเอาไปทำอะไรดี
มันไม่ได้คิดเลยครับ ไม่ได้คิดอะไรมาเลยครับ <laughs> คิดว่า สามแสนห้า มันก็เยอะแล้ว
เออ ตอนที่เจ็ดแสนโอ้โห นี่สงสัยต้องได้ปิดฉลองค่ายเลี้ยงทั้งค่ายแล้วมั้งงานเนี้ยนะ
<laughs> ครับ ครับผมต้องอย่างนั้นแล้ว
นะ พูดถึงการชกในวันนี้จุดบกพร่องที่ชาติพิชิตจะต้องเอาไปแก้ไข กูจะต้องแก้ไขอะไรอีก
น่าจะเสริมหมัดนะครับ หมัดยังไม่คมเท่าไหร่ครับผม ต้อง ต้องเลือกออกให้ดีกว่านี้ครับ ถ้าเลือกออกน่าจะน็อกเขาได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ยกสองครับ ถ้า ถ้าเลือกออกได้ครับ
วันนี้ยังดูว่าช้าไปไหม
ช้ามากครับ ยังออกอาวุธช้าอยู่ครับ
ยังช้ายังต้องไปแก้ไขในจุดนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับใช่ครับผมใช่ครับ
นะฮะ ของเรานี่ต่อย ONE ลุมพินีมินิมากี่ครั้งแล้วฮะ
ไฟล์นี้ไฟล์ที่ห้าครับผม
ผลงานเป็นไงห้าไฟท์
ก็ชนะสี่ครับ แพ้หนึ่งครับ
โอ้ก็ไม่เลวนะ
ครับ
นะฮะ มองไปอนาคตสักวันหนึ่งน่าจะมีได้สัญญาหรือเปล่า
เอาความ ความฝันของทุกคนครับ ของนักมวยทุกคน ผมก็ ผมคนหนึ่งก็ฝันครับ ก็ฝันว่าอยากได้ครับ
นะฮะ ก็หวังว่าน่าน่าจะมีโอกาสสักครั้งนะ
ใช่ครับผม
นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องปรับปรุงเรื่องของฝีไม้ลายมือให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย
ใช่ครับปรับให้มัน มันคมกว่านี้ครับ ให้มันดีกว่านี้
ถือว่าลบคำดูถูกไหม
ก็ลบคำดูถูกเยอะเลยครับ
โอ้ทำไมอ่ะทำไมแสดงว่าในโลกโซเชียลนี่ดูถูกเราเยอะมาก
<laughs> ก็บางคนก็ผมดูนะ ก็เชียร์ฝั่งนั้นเยอะกว่าผมอย่างเงี้ย ผมก็
อืม
ก็เก็บมาเป็นแรงกำลังใจให้แบบสู้ มีกำลังใจสู้ครับ
อื
ครับผม
มนะก็
อย่างที่อย่างที่ดูถูกคุณแบบ หรือว่าปรามาสคุณแบบ แบบเจ็บใจเลยมีไหมฮะ
ใช่ ไม่ ไม่มีครับ อย่างนั้นไม่มีครับ
อ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ครับยังไม่ถึงครับ
นะไอ้ที่ปักตรงกางเกงข้างหน้าเนี่ยของแท้เนี่ย
ครับ
เอามาจากไหน
ของ ของแท้เด็กโคราชครับ เด็กโคราชของแท้ครับ
อ่า <laughs> นะฮะ
<laughs> ครับ
ฝากถึงแฟนมวยสักหน่อยฮะอยากฝากอะไรบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม ไม่ว่าจะเป็นพี่ในค่ายพี่ชัย แล้วก็เทรนเนอร์พงศักดิ์ แล้วก็พ่อกิจแม่นางลูกพี่ผมสสต้อย แล้วก็แม่เอ๋สจพิษ แล้วคนที่มาเชียร์ผมเยอะเลยครับวันนี้ คือมาเชียร์ผมเยอะมาก ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ คือผมมีกำลังใจตรงนี้ครับ
โอเคครับผมไงขอให้โชคดีครับชาติพิชิตครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ